ตอนที่สี่น็อกข้อสอบการเปลี่ยนแปลงบริบทโลกและสังคม ถ้าพลาดตอนนี้คุณจะเสียใจมากๆเลยนะ แอดจะบอกให้ คลิปนี้มีเทคนิคพิเศษจากพวกเรา ทู เฮด ดูครูทำข้อสอบได้สบายแน่นอน
ทู เอดูครู เตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพครูโดย ทู เอดูครู
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนจากเพจเตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพครู By ทู เอดูครู
ทูเอดูครู
ครับวันนี้ผมอาจารย์สารัตน์ครับ
ผมอาจารย์ณภัทรครับ
เราก็พานะครับทุกคนเข้ามาสู่ อี พี สี่ Knock out ข้อสอบจริง การเปลี่ยนแปลงบริบทของโลกและสังคมครับ
ใช่ครับ
วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูข้อสอบจริง แล้วก็จะเฉลยข้อสอบจริงเนาะเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้รู้ว่า บทการเปลี่ยนแปลงบริบทของโลกและสังคมเนี่ยข้อสอบออกประเด็นใดบ้างนะครับ ที่ออกเพื่อที่จะได้ Knock out ข้อสอบ เอ่อเรื่องเนี่ยให้แบบสยบคาที่เลยครับ
ก่อนอื่นครับ มาทบทวนกันก่อนเนาะที่เราถอดรหัสเมื่อ episode ที่สามก็คือถอดรหัสห้ามาตรฐานวิชาครู ถ้าใครลืมไปแล้วก็ไปดูย้อนหลัง ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงบริบทโลกและสังคมครับ จะอยู่ในมาตรฐานที่หนึ่งเนาะ หัวข้อนี้ออกทั้งสิ้นหกข้อเลยอาจารย์สหรัฐจากหนึ่งร้อยข้อ แล้วถ้ามาดูนะก็คือ จะออกในเลเวลหนึ่ง สอง และสาม ไม่ได้ออกเลเวลที่สี่ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นโจทย์ที่น่าเก็บเนาะ ซึ่งมันไม่ได้ยากขนาดที่เราจะ ถึงขั้นที่แบบ ระดับสี่เนาะอาจารย์สหรัฐ
ก็ระดับหนึ่งก็เป็นเรื่องของความรู้ความจำครับ ระดับที่สองก็จะเป็นความเข้าใจอธิบายได้เนาะ แล้วก็ระดับที่สามก็จะเป็นการวิเคราะห์แล้วก็นำไปใช้ครับ ดังนั้นข้อสอบเนี่ยจะมีแค่สามเลเวลเรื่องนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ นะครับ เราก็จะเชิญทุกคนเนี่ยไปดูต่อว่าเรื่องเนี่ยเขาจะออกเกี่ยวกับประเด็นอะไรบ้างนะครับ อาจารย์ณภัทรไปกันเลย
สำหรับการเปลี่ยนแปลงบริบทโลกและสังคมครับ จะประกอบด้วยสองกล่องหลักๆที่เราต้องรู้ก็คือที่ข้อสอบจะออกก็คือเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอก แล้วก็ปัจจัยภายในที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาครับ อาจารย์สหรัฐปัจจัยภายนอกคืออะไรลองอธิบายเพิ่มเติมสิครับ
ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้นภายนอกประเทศไทย นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายนอกประเทศไทย ส่วนปัจจัยภายในก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็จะมีผลนะครับกระทบต่อการศึกษาหรือว่าวิชาชีพครูเนาะนะครับ ใช่
ครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า
อ่า
ประเด็นที่ข้อสอบเคยออกในเรื่องของปัจจัยภายใน แล้วก็ปัจจัยภายนอกเนี่ยมีอะไรบ้าง มาดูปัจจัยภายนอกกันก่อนเนาะ ก็เป็นนอกประเทศของเราเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นที่เป็นกระแสของโลก หรือว่าเป็นประเด็นที่โลกกำลังเผชิญและมีผลกับการศึกษาเนาะ เช่น VUCA World หรือประเด็นของการพัฒนาที่ยั่งยืนอาจารย์สหรัฐ
ใช่
เอส ดี จี
แล้วก็ global warming นะครับภาวะโลกร้อนเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อมเนาะซึ่งทั่วโลกเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องสงครามก็มีนะครับรัสเซียกับยูเครนประเด็นเหล่าเนี่ยที่แบบพูดมาข้างต้นเนี่ยเป็นประเด็นที่ออกข้อสอบจริงมาแล้วนะครับ แต่ตอนแรกเราก็แบบว่าคิดว่ามันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อการศึกษาเนาะหรือว่าวงวิชาชีพครูแต่ก็ไม่นะครับเพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยครุสภาก็ออกเรื่องสงครามรัสเซียกับยูเครนมาก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรอบตัวหรือความรอบรู้ทั่วไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นทุกคนก็ต้องแบบเก็บให้หมดหลายประเด็นเนาะสงครามก็ต้องรู้ด้วยนะครับ
แสดงว่าปัจจัยภายนอกเนี่ย นอกจากเราจะดูที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแล้ว เราก็ต้องดูเรื่องของความรู้รอบตัวด้วยใช่ไหมอาจารย์สารัตน์ที่เราต้องเตรียมตัวไปสอบ
ใช่ครับ
ใช่นะครับ คราวนี้แล้วปัจจัยภายในล่ะ มีอะไรบ้างที่เคยออกสอบไปแล้ว
สำหรับปัจจัยภายในนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยในประเด็นที่แบบว่าเคยออกข้อสอบมาแล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับมีเรื่องของ Soft Power ล่าสุดเนี่ยแบบเป็นแบบสดๆร้อนๆเลยเนาะอาจารย์พัฒน์ออกเรื่องเกี่ยวกับ Soft Power มานะครับซึ่ง Soft Power เนี่ยก็เป็นจุดเน้นนะครับในนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสพทในปีงบประมาณแบบปัจจุบันเนาะอันเนี้ยเราก็ต้องดูไว้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศเกี่ยวกับนโยบายกระทรวงของสพทเนาะทางด้านการศึกษาที่สำคัญเนี่ยเราต้องพยายามติดตามไว้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่ออกมาก็คือ lifelong learning หรือว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยก็เป็นจุดเน้นสำคัญเนาะในการศึกษาในประเทศไทยเหมือนกันนะครับที่เขากำลังให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับว่ามีประเด็นอะไรอีกครับอาจารย์นภัส
ครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของพวกเทคโนโลยีการศึกษาครับอาจารย์สารัตน์ซึ่งปัจจุบันเนาะเราเข้าสู่โลกที่ใช้เทคโนโลยี คราวนี้ในประเด็นข้อสอบก็อาจจะออกได้อย่างเช่นแบบว่าเรื่องของ เอ ไอ หรือว่า ChatGPT อะไรครับที่เคยออกมาเนาะอาจจะต้องดูตามแนวโน้มของ การศึกษาไทยเนาะปัจจุบันว่าเราเน้นเน้นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อยากฝากทุกคนนะครับ ที่แบบว่าจะสอบใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยเราเป็นครูเนาะเราก็ต้องรู้เกี่ยวกับนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการสพฐหรือว่านโยบายเร่งด่วนนะครับ Quick Win อะไรแบบเนี้ยของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยครับทุกคนต้องติดตามนะครับ เพราะว่าเขามาออกข้อสอบแน่นอนนะครับ เราต้องรู้เนาะเพราะเราต้องทำแบบว่าอ่าการเรียนการสอนภายใต้นโยบายของกระทรวงด้วยของสพฐด้วยใช่ไหมครับนอกจากนี้นะครับก็อยากให้แบบติดตามประเด็นอื่นๆอีกเช่น ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ หรือว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนาะพวกแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม หรือว่านโยบายการศึกษาที่สำคัญเนาะเพราะว่าก็มีสิทธิ์ออกนะครับ เราก็ต้องอัปเดตตลอดเวลาด้วยครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน
ใช่ หรือนโยบายแบบ สุขาอะไรเงี้ยเนาะอาจารย์สารัตก็อาจจะมีโอกาสออกได้เนาะ
ใช่เพราะล่าสุดออกข้อสอบครูผู้ช่วยไป
ใช่ครับ โอเคเราพูดมาเยอะแล้วงั้นเดี๋ยว เรามาดูกันดีกว่าว่า
พาไปดูข้อสอบเลยไหม
อืมข้อสอบจริงเป็นยังไงเนาะมาดูกันเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะไปทำข้อสอบจริงวันนี้เรามีเทคนิคในการทำข้อสอบที่ชื่อว่า Knock out ข้อสอบให้อยู่หมัด By ทู Edukru จะเป็นอย่างไรมาดูกันเลย
มาดูกันเลยครับกับเทคนิคนี้ Knock out ข้อสอบให้อยู่หมัดนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาเราจะเจอข้อสอบ วิชาชีพครูใช่ไหม ทุกคนจะบ่นกันเยอะมากเลยทำไม่ทัน ข้อสอบยาวมากเป็นหนึ่งหน้ากระดาษ หรือบางทีอ่าน สถานการณ์อ่านบทความไปแล้ว ลืม เนื้อหา หรืออ่านจนจบแล้วเพิ่งเข้าใจว่าคำถามก็ถามว่าอะไร ปัญหาเราเนี่ยจะหมดไปครับทุกคน ด้วยเทคนิค Knock out ข้อสอบ By two Edukru มีแค่ step สั้นๆ สาม step แค่นี้ครับ หนึ่ง ทุกคนต้องอ่าน คำถามของโจทย์ก่อนเลยครับ นะครับ หนึ่ง อ่านคำถามของโจทย์ เพื่อให้เป็นเข็มทิศนำไปสู่ตัวเนื้อหาหรือตัวสถานการณ์ได้อย่างมีทิศทางที่ถูกต้องและตรงประเด็นและก็ไปได้เร็วครับ อ่านคำถามเสร็จ สอง อ่านตัวเลือก สแกนตัวเลือกคร่าวๆดูครับว่ามันมีประเด็นอะไรบ้าง เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปหาเนาะไปสแกนอยู่ในตัวสถานการณ์หรือตัวบทความ และสามครับสุดท้าย อ่านสถานการณ์เนาะอ่านแบบสแกนเนาะแล้วถ้ามันเจอประเด็น ที่มันสัมพันธ์นะครับกับตัวคำถามเนี่ยเราก็เน้นส่วนนั้นให้แบบชัดเจนมากขึ้นนะครับไฮไลท์จุดนั้นให้มากขึ้นหรือว่า keyword ที่มันเชื่อมโยงกับคำถามเพื่อที่จะได้นำไปสู่คำตอบที่ชัดเจนเพราะการตอบคำถามทุกอย่างไม่ได้ใช้ความรู้สึกแต่ใช้หลักฐานซึ่งหลักฐานนั่นแหละคือทฤษฎีต่างๆที่แฝงอยู่ในตัวบทความหรือสถานการณ์ที่เราต้องดึงออกมาตอบให้ถูกต้องเนาะอาจารย์ณภัทรแค่สามวิธีเนี่ยทำให้ทุกคนอ่านได้เร็วอ่านได้ตรงประเด็นมีทิศทางเปรียบเสมือนมีเข็มทิศนำทางในการไปหาคำตอบที่ถูกต้องและตรงประเด็นครับ
โอเคครับ งั้นมาดูข้อนี้กัน ข้อที่หนึ่งครับ เป็นข้อสอบครั้งที่หนึ่ง โจทย์ถามว่าสถานการณ์ที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวทั้งด้านเทคโนโลยี สภาพแวดล้อมทางธุรกิจ การแข่งขันทางเศรษฐกิจ วัยผู้สูงอายุ สอดคล้องกับองค์ประกอบใดของ VUCA World ครับ ตัวเลือกกอไก่ก็คือความกังวล ขอไข่ความซับซ้อน คอควายความคลุมเครือ งองูความผันผวนสูง และจอจานความไม่แน่นอนครับ ถ้าจะโจทย์ข้อนี้เราต้องทำยังไงดีครับอาจารย์สารัตน์
อ่ามาดูข้อสอบจริงกันเลยครับที่ข้อที่หนึ่งนะครับข้อเนี้ยเริ่มต้นด้วยเราต้องอ่านคำถามก่อนเพื่อจะเป็นเข็มทิศนำทางนะครับไปสู่คำตอบได้อย่างถูกต้องคำถามก็คืออ่าจุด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 สอดคล้องกับองค์ประกอบใดของ VUCA World ดังนั้นอันเนี้ยเขาน่าจะให้เราวิเคราะห์สถานการณ์ข้างต้นเนี่ยว่าสอดคล้องกับองค์ประกอบใดของ VUCA World ใช่ไหมครับหนึ่งได้คำถามหนึ่งอ่านคำถามแล้วสองครับดูตัวเลือกครับตัวเลือกก็จะมีความกังวลความซับซ้อนความคลุมเครือความคลุมเครือความผันผวนสูงแล้วก็ความไม่แน่นอนซึ่งตัวเลือกเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์ประกอบเนาะต่างๆของ
เป็นองค์ประกอบ
VUCA World อ่ะทีนี้พร้อมกันยังครับไป step สุดท้ายก็คือการอ่านสถานการณ์บทความกันนะครับเราก็อ่านไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไฮไลท์ครับหรือว่าเน้นอ่า keyword หรือว่าประเด็นที่สำคัญเขาบอกว่าสถานการณ์โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของวัยผู้สูงอายุเนาะที่จะมีคือคือด้านต่างๆเราเนี่ยที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากแบบเราไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับสอดคล้องกับองค์ประกอบใดของ VUCA World ครับอ่าอาจารย์ณภัทร ซึ่งประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่ออกข้อสอบบ่อย ออกข้อสอบเคยออกข้อสอบมาแล้วเนาะเราต้องกลับไปดูเนาะอ่าทีนี้ก่อนเฉลย เดี๋ยวเราพาไปดูก่อนว่า VUCA World คืออะไร และมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ในสไลด์ถัดไป ไปดูกันเลย
โอเค เรามาทำความรู้จัก VUCA World ก่อนนะคะ VUCA World ก็คือเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นเนื่องจากโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีความแบบเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนาะมีความผันผวนความไม่แน่นอนทำให้เกิดแนวคิดนี้ขึ้นมาเนาะอาจารย์สหรัฐใช่ไหม
ใช่ ซึ่งคำว่า VUCA World เนี่ยเป็นเป็นคำที่มีมาแล้วเนาะอาจารย์ณภัทรมานานแล้วแหละ เป็นคำย่อที่กองทัพของสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้เรียกสถานการณ์สงครามอัฟกานิสถานแล้วก็อิรักเนาะเป็นสถานการณ์สงครามอะครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงอย่างต่อเนื่องในขณะนั้น แล้วก็จะได้ยินบ่อยหลังจากปี สองพัน อ่า สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับ เปรียบเสมือนว่ามีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วราวกับว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังทำสงครามหรือว่ากำลังรบกันอยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้น VUCA World เนี่ยจึงเป็นแนวคิดที่เรานำมาใช้อธิบายสถานการณ์ในโลกยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ หรือการศึกษาก็นำมาใช้เช่นกัน ซึ่ง VUCA World มาจากคำว่า VUCA สี่ตัวย่อนะครับ สี่องค์ประกอบมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพามาดูกันเลย
ครับตัว V ครับตัวแรกตัว V ย่อมาจาก volatility ก็คือแปลภาษาไทยคือความผันผวนสูงก็คือเป็นสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวเลยส่วนตัว U ย่อมาจาก uncertainty ก็คือความไม่แน่นอนเป็นสถานการณ์ที่ในอนาคตเนี่ยขาดความชัดเจนไม่มีข้อมูลหลักฐานที่ทำให้ยากต่อการตัดสินใจครับ
ตัว C ย่อมาจากคำว่า complexity แปลเป็นไทยว่าความซับซ้อนนั่นเองนะครับ ความซับซ้อนเนี่ยเกิดจากสถานการณ์นะครับ มันมีหลายปัจจัยมีหลายตัวแปร เยอะไปหมดเลยนะครับ ที่แบบว่านำมาตัดสินใจเนี่ยทำให้เราเนี่ยเกิดความซับซ้อนในสถานการณ์นะครับเนาะในการทำงานในการเข้าถึงข้อมูล เพราะว่ามันมีปัจจัยมันมีตัวแปรมันมีอะไรเยอะไปหมดเลยนะครับสำหรับตัวที่สี่นะครับก็คือ ambiguity ความคลุมเครือ ความคลุมเครือคืออะไร มันเป็นสถานการณ์ครับที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคาดเดาผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอน มันเป็นความคลุมเครือที่เกิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะครับ มันเกิดจากความที่เราแบบสื่อสารกันไม่ชัดเจนเนาะมันก็เลยทำให้เกิดความคลุมเครือนะครับอืมทุกคนครับเรารู้แล้วว่า
อ่า
VUCA มาจากสี่ตัวนะครับ อะไรบ้างเนาะตัว V ครับ ความผันผวนสูง ตัว U ความไม่แน่นอน ตัว C ความซับซ้อน และตัว A ครับ คือความคลุมเครือนะครับ เรากลับไปดูโจทย์อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ อาจารย์ณภัทรเพื่อตอบคำถามข้อนี้นะครับ ติ๊กตอก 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 ทุกคนตอบข้อไหนกันครับ
แทนแทนโจทย์ข้อนี้ก็คือ
อ่า
keyword สีแดงครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งตัวคือตัวไหนเอ่ย ตัว ตัว
ความผันผวนสูงข้ององูนะครับ
V ฮะ งองู
ใช่ ก็คืององูนะครับ ความผันผวนสูงเนาะ
ครับ
ดังนั้นฝากทุกคนดูเรื่องของ VUCA World ไว้ด้วยนะครับ เคยเอาข้อสอบจริงมาแล้วเนาะ
จะเห็นว่าเทคนิคของเรามันไม่แบบไม่ยากเลยเนาะสามขั้นตอนสามารถ knock out ข้อสอบได้เลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันครับ